สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับช่องครู IT Channel เช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีเกร็ดความรู้ดีๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแต่หลายๆท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ นั่นก็คือนะครับการทำซ้ำแถวนะครับกรณีที่เราอยากซ้ำแถวหรือซ้ำคอลัมน์เฉพาะในหน้าที่จะพิมพ์ ใน Excel นะครับ ซ้ำแบบไหนนะครับทำแบบไหนนะครับอ้าวติดตามมาดูกันเลยครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นผม อย่างปพนะครับแบบปพที่ผมได้แจกไปเนี่ยนะครับมันก็จะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้มันก็จะมี เดี๋ยวนะครับขอไปดูหน้าอย่างเช่นหน้าเช็คชื่ออย่างนี้นะครับหน้าเช็คชื่อนะครับถ้าผมสั่งพิมพ์นะครับตอนนี้นะครับสมมุติถ้าผมสั่งพิมพ์ตอนนี้นะครับผมก็ไปที่ไฟล์ใช่ไหมครับแล้วก็ไปที่พิมพ์ นะครับหน้าแรกนะครับมันก็จะมีรายละเอียดอยู่นะครับแต่พอเลื่อนลงไปเป็นหน้าที่2เห็นไหมครับพอเป็นหน้าที่2มันก็จะมีเฉพาะการกรอกนะครับกรอกรายละเอียด ต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งบางทีเนี่ยมันก็ยากแก่การกรอกเพราะว่ามันไม่มีนะครับไม่ทราบนะครับว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นเลขที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับทีนี้เราอยากจะให้แบบนี้นะครับให้หน้าที่เป็นคอลัมน์ที่เป็นเลขที่เนี่ยนะครับคอลัมน์ที่เป็นเลขที่เนี่ยนะครับเอาไปใส่ในทุกหน้านะครับที่เราจะพิมพ์เนี่ยนะครับหน้า2หน้า3หน้า4หน้า5เนี่ยให้มันมี เลขที่ไปทุกอันเลยอย่างน้อยก็มีเลขที่ก็ยังรู้ว่าเป็นคะแนนของเลขที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับง่ายนะครับ วิธีการทำก็คือ เมื่อเราได้ออกแบบเรียบร้อยแล้วพร้อมสมมตินะครับพร้อมที่จะพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับออกแบบพร้อมที่จะพิมพ์เรียบร้อยแล้วก็ให้เราไปที่ เค้าโครงหน้ากระดาษตรงนี้นะครับคลิกไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษนะครับ พอมาที่เค้าโครงหน้ากระดาษเสร็จปุ๊บให้เราเลือกไปที่หัวข้อตรงนี้นะครับ หัวเรื่องที่จะพิมพ์คลิกเข้าไปนะครับ ปกติแล้วมันก็จะอยู่หน้านะครับหัวเรื่องที่จะพิมพ์หน้านะครับมีหน้ามีแถบระยะขอบนี่นะครับหน้าแถบระยะขอบหัวกระดาษท้ายกระดาษให้เราเลือกมาที่แถบสุดท้ายนะครับที่เขียนว่าแผ่นงาน นะครับแผ่นงานนะครับเอาออกมาไว้ตรงนี้นะครับ แผ่นงานนะครับตรงนี้ อันแรกนะครับเป็น แถวที่จะพิมพ์ซ้ำด้านบน นะครับหมายความว่า อันนี้เหมาะสำหรับการพิมพ์ที่เป็นแบบ เรียงลงมานะครับ แล้วมันขึ้นบรรทัดใหม่นะครับเรียงลงมานะครับ เช่นเรียงลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นหน้าใหม่แบบนี้นะครับ ซึ่งหัวของตรงนี้มันจะไม่ได้นะครับ หัวตรงนี้มันจะไม่ไปยังหน้าที่2นะครับ แต่ก็ทำลักษณะคล้ายๆกัน แต่อันนี้นะครับไปใหม่นะครับ หัวเรื่องที่จะพิมพ์ ตรงนี้สมมุติถ้าเราจะซ้ำตรงนี้ทุกหน้านะครับ ซ้ำอันนี้ทุกหน้าเราก็ไปที่แถวตรงนี้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ พอกดตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกมานะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ หัวตรงเนี้ยนะครับมันก็จะไปทุกหน้าเลยนะครับ ไปยังทุกหน้าเลยที่จะพิมพ์ แต่ทีนี้ผมจะซ้ำอันนี้ผมไม่เอานะครับ แถวนี้มันเป็นด้านแนวนอนนะครับ มันมีอยู่แล้ว ถ้าแนวตั้งเนี่ยต้องซ้ำหัวด้วยนะครับ ซ้ำแถวด้วย ทีนี้ผมจะซ้ำคอลัมน์ A อย่างเดียว ผมก็เลือกเป็นที่คอลัมน์ที่จะพิมพ์ทางซ้ายนะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกที่คอลัมน์ A แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมา string A colon string A ก็คือจะตรึงหน้านี้นะครับตรึงคอลัมน์นี้ไปยังทุกหน้าที่จะพิมพ์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็ปิดมา เสร็จแล้วก็ตอบไปที่คำว่าตกลงนะครับ ตอบตกลง ทีนี้จะมาลองสั่งพิมพ์ดูใหม่นะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ พิมพ์นะครับ มาที่คำว่าพิมพ์ นะครับ เราก็ต้องแสดงนะครับ preview หน้ากระดาษที่เราจะพิมพ์นี้หน้าหนึ่งนะครับ หน้าหนึ่งมันมีอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเป็นหน้าที่2เห็นไหมครับ พอหน้าที่2ปุ๊บเนี่ยนะครับ ตรงนี้ แถวแรกก็จะมานะครับ ตรงนี้เราก็ต้องไปปรับตั้งค่าหน้ากระดาษใหม่นิดนึงนะครับ เพราะว่าพอมีแถวนี้ขึ้นมาแล้วแถวนี้มันจะตกไปนะครับ ก็แถว3นะครับ หน้า 3 หน้า 4 หน้า 5 หน้า 6 หน้า 7 นะครับ ทุกหน้านะครับเห็นไหมครับ ทุกหน้าที่เราจะพิมพ์มันจะมีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราสั่งตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะทำให้หน้าของ ตัวเนี้ยนะครับมันถีบไปนิดนึง ก็เราต้องมีความจำเป็นต้องไปตั้งค่าหน้าใหม่นะครับซึ่งตั้งค่าหน้าก็ไม่ยากนะครับการตั้งค่าหน้าก็คืออย่างตรงเนี้ยนะครับมันตกไปประมาณ2อันเราอาจจะลดลงมาแบบนี้นะครับ ลดลงมานะครับอันนี้ความกว้างนะคลิกขวาความกว้างของคอลัมน์อันนี้มัน 2.67 เราอาจจะเป็น 2.45 อย่างเงี้ยนะครับ ตอบตกลงดูนะครับเห็นไหมครับ ได้หรือไม่ได้นะครับโอ้ 2.45 มันเกินนะครับไม่ใช่ผิดนะครับคอลัมน์ 2.45 นะครับไม่ใช่2 4.45 ตกลงปุ๊บ เห็นไหมครับก็ได้แล้วนะครับพอได้แล้วเราลองสั่งพิมพ์ใหม่นะครับไฟล์ ไปพิมพ์นะครับเห็นไหมครับหน้าหนึ่งก็จะมีแถวที่เป็นเลขที่นะครับคอลัมน์ที่เป็นเลขที่คอลัมน์ที่เป็นเห็นไหมครับแล้วก็จะอยู่ในหน้าต่างของการพิมพ์ให้ได้แบบนี้เราก็สั่งพิมพ์ได้แบบสบายๆนะครับแล้วก็เวลาพิมพ์ออกมาก็จะรู้ว่าคะแนนของนะครับของใครเป็นเลขที่เท่าไหร่นะครับมันถ้าเราไม่ใส่เนี่ยมันก็จะล้นๆนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคในการ ใส่เลขหน้านะครับเทคนิคในการใส่ ไม่ใช่เลขหน้านะครับเทคนิคการใส่ เลขที่ของนักเรียนหรือเลขที่ลำดับที่ของข้อมูลประมาณนี้นะครับ เพื่อให้ ลำดับที่หรือการซ้ำคอลัมน์เนี่ยนะครับการซ้ำคอลัมน์ในเนี้ยเราต้องการ ที่จะซ้ำคอลัมน์นี้ในทุกๆหน้า ซึ่งเราไม่ได้แทรกเข้าไปนะครับ ไม่ได้แทรกแต่พอเวลาพิมพ์เราจะสั่งให้มันไปแทรกอย่างทุกๆหน้า เพื่อที่ให้ง่ายต่อการกรอกคะแนนกรอก การมาของนักเรียนเนี่ยนะครับง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีมันก็จะลำดับเลขที่ก็จะยากนิดนึงนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือการซ้ำนะครับ เป็นการซ้ำ แถวที่จะพิมพ์ด้านบน หรือคอลัมน์ที่จะพิมพ์ทางด้านซ้ายนะครับ ใน Excel แบบง่ายๆสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับผู้ที่กำลังจะพิมพ์นะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นปภหรือเอกสารต่างๆ ที่ต้องการใช้ซ้ำแถวหรือซ้ำคอลัมน์แบบนี้นะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับ ก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องของเรานะครับ